ในการทำกรรมฐานน่ะถ้าทำในสายพองยุบอ่ะมันก็จะมีพองยุบที่เกิดร่วมกับญาณแปดตัวนี้ที่เกิดที่เสื่อม ที่เขาบอกว่าไปดูพองยุบพองยุบน่ะดูยังไงเห็นหรือเปล่าว่ามันพองกี่ครั้งยุบกี่ครั้ง ในในแต่ละญาณเนี่ยมันมีการพองยุบที่เกิดแตกต่างกันนะ อุทยพยญาณมันก็จะมีการพองหนึ่งยุบสาม ภังคานุปัสสนาญาณหรือเรียกสั้นๆว่าภังคญาณเนี่ยมันก็จะมีพองสองยุบสามพยตูปฐานญาณพองหนึ่งมันก็อีกครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยมันเป็นของอันละเอียดบางคนก็จับได้บางคนก็จับไม่ได้แล้วก็ยุบสามครั้ง อาทีนวญาณหรือว่าอาทีนวานุปัสสนาญาณเนี่ยพองสองยุบสาม นิพพิทาญาณพองหนึ่งยุบหนึ่ง มุญจิตุกัมมยตาญาณพองสองยุบสาม ปฏิสังขานุปัสสนาญาณพองหนึ่งยุบสาม สังขารุเบกขาญาณก็พองหนึ่งยุบสอง เดี๋ยวจะจะพูดให้ฟังว่าลักษณะการพองมันเป็นยังไงความจริงแล้วเมื่อทำกรรมฐานน่ะโดยทั่วไปเขาก็จะให้โยมจำชื่อญาณกับพองยุบก่อนแล้วเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยไปทำเอาของจริงจะเห็นจริง หมายถึงว่าจำหลักสูตรไว้เหมือนท่องสูตรคูณนะท่องไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะสู่ภาคปฏิบัติคือการไปนั่งดูว่ามันพองหนึ่งยุบสามจริงไหมชื่อพองเนี่ยมันเท่ากันนะคุณโยมอย่างเช่นอันนี้ กุยับเนี่ยมันพองหนึ่งยุบสามมันเท่ากับอันนี้เท่ากับปฏิสังขารที่พองหนึ่งยุบสาม เท่ากับญาณที่สาม พองหนึ่งยุบสามแต่แต่ ลักษณะการพองการยุบต่างกัน อารมณ์ที่ปรากฏต่างกันนิมิตที่ปรากฏต่างกันแต่จำนวนครั้งมันเท่ากันเฉยๆ เหมือนพัดลมมีสามใบพัดเท่ากันน่ะแต่ว่าเปิดความแรงคนละเบอร์นี่ลมที่ได้แรงเท่ากันไหมไม่เท่า เหมือนกัน หนึ่งใบพัดเหมือนกันหมดเลยมีสามแฉกเหมือนกันแต่ลมที่เปิดคือความแรงคนละเบอร์นี่ได้ไม่เท่ากัน นิมิตบางคนน่ะเคยเกิดแล้วแต่ว่าบอกไม่ได้ว่าไอ้ไอ้สภาวะที่เกิดเนี่ยมันคืออะไรมันอยู่ญาณไหนเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังแล้วโยมจะเห็นแล้วอ๋อไอ้แบบเนี้ยโยมก็เคยได้ แล้วเราจะได้เข้าใจเราจะได้แก้ข้อสงสัยในการปฏิบัติของตัวเองได้ มีใครไปปฏิบัติทำเขาสอนพองยุบโยมเคยทำพองยุบกันมาไหมไม่เคยคุณโยมด้านหลังที่ไปปฏิบัติมาหลายที่หลายปีแล้วเคยทำพองยุบไหมไปสอนก็ให้ดูพองยุบใช่ไหมโยมเคยจับได้ไหมว่ามันพองกี่ครั้งยุบกี่ครั้งไม่เคยอาตมาเชื่อว่าโยมก็เห็นแต่เพียงเราไม่ได้สังเกตมันเฉยๆ
ใช่ครับมันยุบแบบมันยุบมันแบบมันแบบปุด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 เลยนะ
เอ่อมันยุบได้หลายลักษณะเพราะว่าขึ้นอยู่กับนิมิตที่ปรากฏในญาณ
มันเหมือนเป็นคลื่น
อย่างนั้นก็มีครับเป็นคลื่นเป็นเกลียวก็มีแต่ว่าพองยุบที่มันที่เราเห็นน่ะมันไม่ได้ว่าดูด้วยการที่เราไปเบ่งผนังหน้าท้องเพื่อที่ว่าจะดูมันพองนะ เขมวท้องเพื่อจะดูมันยุบไม่ใช่อย่างนี้นะ สภาวะพองยุบจริงๆไม่ต้องไปบังคับเขาเมื่อก่อนอาตมาเขาให้ทำพองยุบอาตมาก็ทำแบบโง่ๆอย่างนี้แหละว่าพองเบ่งท้องให้มันพองเพื่อที่จะดู เขมวท้องเพื่อที่จะดูมันยุบทำจนมันชาไปถึงราวนมเนี่ยจนมันไม่รู้สึกเลย จนมันชาแบบไม่ไม่รู้สึกเลยไอ้ที่เขาบอกดูไม่เห็นพองพองยุบเพราะว่ามันชาอย่างเงี้ยมันเป็นการทำที่ผิดวิธี แต่พอไปทำกับหลวงพ่อสันตินี่โอ้เราเข้าใจเลยพองยุบมันไม่ต้องไปนั่งเบ่ง นั่งเขมวเพื่อให้ให้ดูมันสภาวะจริงๆเนี่ยมันเกิดใหญ่แค่ไหนถ้าโยมทำสมาธิดีนะโยมจะเห็นว่าพองเนี่ยมันทะลุผนังห้องเรียนออกไปอีกยุบเนี่ยเล็กแค่ไหนติดจนกระทั่งเยื่อในกระดูกมันเล็กได้ถึงขนาดนั้น เวลามันใหญ่เนี่ยเราเห็นเรื่องหนักของสมาธิเนี่ยมันทะลุห้องไปอีกสิบเมตรมันก็ยังใหญ่ได้
แต่ที่มันไม่มีลมหายใจดีว่ามันเป็นไรนะที่ว่ามันไม่เห็นอยู่
ลมหายใจดับเนี่ยมันคือละเอียดครับอันนี้ก็อยู่ในอานาปานสติอยู่ในขั้นที่สี่เธอทั้งหลายจักทำกายสังขารให้ระงับลมหายใจมันละเอียดประณีตจนเราเอามือไปอังเนี่ยเราก็ไม่รู้เลยว่าลมมันเข้าลมออกแต่จิตมันรู้ ว่าตอนนี้หายใจเข้าหรือหายใจออกแต่ไอ้ลมที่กระทบเนี่ยมันไม่มีแล้วมันละเอียดจนสัมผัสไม่ได้แบบเดียวกับพองยุบเลยถ้าดูจนละเอียดจริงๆอ่ะ
แล้วกำหนดมันไหน
กำหนดปิติครับปิติมันเกิดเนี่ย เขาส่วนใหญ่เนี่ยสายที่เขาสอนเนี่ยเขาจะบอกว่าไม่เห็นก็กำหนดว่าไม่เห็นหนอใช่ไหมไม่เห็นพองยุบก็กำหนดว่าไม่เห็นแต่ความจริงแล้วมันเทียบได้กับอานาปานสติถ้าโยมดูตัวใหญ่เนี่ยพอแผ่นไปน่าจะเห็นอยู่ในหัวข้อที่สองเวทนานุปัสสนาโยมหันไปขวามือได้เลยนะ กำหนดเธอเป็นผู้กำหนดรู้ปีติรู้สุข เพราะเมื่อลมหายใจเราดูจนละเอียดสงบระงับปณีตแล้วมันจะเกิดอะไรปีติความอิ่มเอิบใจเกิดขึ้นท่านถึงให้ดูตรงนี้พองยุบก็เหมือนกันดูจนละเอียดแล้วความปิติมันเกิดแต่เราไม่ได้ดูเวทนา ก็ไปตามหาพองยุบนี่นั่นแหละ ไม่ไม่เจอไม่ไม่เห็นวะ เพราะดูผิดวิธี เมื่อกายมันสงบระงับละเอียดปณีตแล้วเวทนามันก็เห็นชัดคือปิติกับสุขที่มันเกิดขึ้นเราต้องพิจารณาตรงนี้ มันจะเข้าสู่ฐานเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน พิจารณาเห็นปิติเห็นสุขเห็นจิตคือจิตตสังขารเนี่ยจิตที่มันเสวยความสุขเนี่ยแล้วก็ทำจิตตสังขารให้ระงับคือยินดีในความสุขทั้งหลายที่เกิดจากการดูลมดูพองยุบเนี่ยเธอก็พึงละเสียไม่ควรยึดมั่นถือมั่นเลยถ้าตายตอนนี้ไปไหน ไปภพอีกแล้วอย่างน้อยก็เทวดามีสติตายไปสู่ภพสู่ชาติสู่ครรภ์มารดาอีกแล้ว แล้วต่อไปอันนี้ในอานาปานสติในเวทนานุปัสสนาเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะเอาฌานหรือไม่เอาฌานก็ได้เพราะปิติในตัวเนี้ยหมายถึงปิติในปฐมฌานก็ได้ปิติในทุติยฌานก็ได้ สุขในข้อที่ที่หกเนี่ยจะสุขในปฐมทุติตติก็ได้เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับจิตของผู้ปฏิบัติ เสร็จแล้วท่านก็ให้ละจิตตสังขารนี่ไงความยินดีในฌานรูปฌานทั้งหลายเนี่ยจิตที่เสวยปิติสุขอยู่ก็ต้องละทิ้ง หลังจากนั้นก็ทำจิตให้ร่าเริงทำจิตให้ปราโมทย์ ร่าเริงตั้งมั่นละความยึดมั่นถือมั่นในจิตนั้นเสียใช่ไหม ทำฌานก็ว่ายากแล้วยังสอนให้ละฌานทิ้งอีก เพราะอะไรเพราะฌานนี่นำไปไหนสู่ภพสู่ชาติอีกแล้วได้รูปฌานก็ไปไหนไปเป็นรูปพรหม ได้รูปฌานไปไหนอรูปพรหม พระองค์สอนกรรมฐานสอนอย่างนี้แม้แต่ญาณฌานหลวงพ่อสันตินะไปทำก็อย่างนี้ญาณฌานทั้งหลายทั้งปวงก็ไม่เที่ยงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นอนิจจังทุกขังอนัตตาได้แล้วก็ต้องละไม่ให้ยึดมั่นถือมั่นแต่ได้แล้วเอาตรงนี้เอามาใช้ใช้เพื่อที่จะเจริญวิปัสสนา เหมือนอะไรเหมือนที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในสามัญญผลสูตรเธอทั้งหลายเมื่อเจริญจิตมีอุปธิอันอ่อนได้จตุตฌานมีอุเบกขาเกิดขึ้นแล้วพึงน้อมจิตไปเพื่อปุพเพหรือว่าบุพเพนิวาสานุสติญาณน้อมไปเพื่อเห็นการเกิดดับของชาติในอดีต ทำไมถึงจะน้อมไปอันนี้ เพื่อให้เกิดความเบื่อหน่ายในภพชาติเห็นว่าการเกิดทั้งหลายเป็นภัยเป็นทุกข์ ทำเพื่อให้เกิดความเบื่อหน่ายน้อมไปเพื่อจุตูปปาตญาณเห็นการเกิดดับของสัตว์ว่าสัตว์ทำกรรมเช่นไรย่อมได้รับผลของกรรมเช่นนั้นเกิดชาตินี้เพราะวิบากตัวไหนนำเกิด มันจะเห็นโทษเห็นภัยชัดเจนเลย เพราะว่าได้อะไรจตุตฌานเป็นบาท เสร็จแล้วน้อมจิตไปเพื่ออาสวัคยญาณ น้อมจิตไปเพื่อการพิจารณาละความยึดมั่นถือมั่นในสังขารทั้งหลายอันเป็นภัยใหญ่ เมื่อได้แล้วก็โสดาปัตติมรรคได้ก่อน โสดาปัตติมรรคปฏิผลได้ทำอีกรอบนึงก็ได้สกิทาทำอีกรอบก็ได้อนาคาทำรอบสุดท้ายในสัจจญาณกิจญาณเมื่อหมดแล้วก็จะได้พระอรหันต์กตญาณชื่อว่าได้แล้ว เราก็จะได้พูดถึงอริยสัจสี่ด้วย อ่าตัวนี้แหละมาเป็นเครื่องวัดผลของการปฏิบัติแล้วก็วัดว่าไอ้ที่เขาบอกว่าโอ้รูปนั้นรูปนี้ได้พระอรหันต์รูปนั้นรูปนี้สำเร็จแล้วเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องวัด อย่างน้อยนี่นะเราพอจะวัดได้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแต่จะวัดได้ร้อยเราต้องไปคุกคีเราถึงจะเห็นอุปนิสัยของเขาเราถึงจะเห็นพฤติกรรม อันนี้พอเข้าใจนะครับว่าถ้าเมื่อไม่เห็น ดูแล้วไม่เห็นลมดูแล้วไม่เห็นพองยุบเราต้องกำหนดอะไร ดูปิติที่มันเกิดความอิ่มเอิบใจที่มันเกิดนะดูสุขที่มันเกิดนะพิจารณาให้ดีแล้วดูจิตที่ยินดีในความสุขนั้นละจิตที่ยินดีในความสุขนั้นเสียมันก็อยู่ในฐานเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน แต่ถ้ากำลังสมาธิดีๆนะมันเห็นหมดเลย
เวทนาอะไรก็ไม่เกิดหมายถึงว่าความเจ็บปวดอะไรก็ไม่
ว่าจะเกิดได้ไงก็ปิติมันหนุนอยู่ครับกำลังของปิติเนี่ยความสุขปิติมันหนุนเสร็จแล้วมันไปหนุนได้อีกสุขสุขเนี่ยมันจะเอาทุกข์จากไหนมาครับ ในทีฆนขสูตรที่พระองค์ทรงตรัสกับอัคคิเวสนะว่าเวทนาสามอย่างนี้คือสุขเวทนาทุกขเวทนาอทุกขมสุขเวทนา อัคคิเวสนะสมัยใดได้เสวยสุขเวทนาในสมัยนั้นไม่ได้เสวยทุกขเวทนาไม่ได้เสวยอทุกขมสุขเวทนาได้เสวยสุขเวทนาเท่านั้น ในสมัยใดได้เสวยทุกขเวทนาในสมัยนั้นไม่ได้เสวยสุขเวทนาไม่ได้เสวยอทุกขมสุขเวทนา ในสมัยใดเสวยอทุกขมสุขเวทนาในสมัยนั้นไม่ได้เสวยสุขเวทนาไม่ได้เสวยทุกขเวทนาได้เสวยแต่อทุกขมสุขเวทนาเท่านั้น ก็เห็นชัดเลยว่าเมื่อจิตนั้นเสวยสุขเวทนาที่เกิดจากอำนาจแห่งสมาธิอยู่ทุกข์ไม่เกิด แล้วเมื่อถามว่านั่งแล้วเฉยๆกำหนดอะไรไม่ได้เลยรู้สึกว่างๆก็นี่ในพระสูตรนี้ตัดไว้ชัดเจนเลย เมื่อใดก็ตามที่เสวยอทุกขมสุขเวทนาคือไม่สุขไม่ทุกข์ความสุขไม่เกิดความทุกข์ไม่เกิดเราจึงเห็นว่าโอ้นั่งแล้วมันรู้สึกแบบว่างๆกำหนดอะไรไม่ได้เลยก็ต้องกำหนดให้ชัด ในที่นี้ท่านก็บอกให้กำหนดยังไงแม้อทุกขมสุขเวทนาก็ไม่เที่ยงอันปัจจัยปรุงแต่งอาศัยปัจจัยเกิดขึ้นมีความสิ้นไปเสื่อมไปคลายไปดับไปเป็นธรรมดาพระองค์ก็ตรัสไว้ชัดเจนเลยในเวทนาสามเนี่ยในสูตรย่อนี้เรียกว่าเวทนาปริคหสูตร เวลาเรานั่งแต่ตรงนี้แหละเราก็ติดสุขใต้ปฐมฌานอย่างนี้แหละบางที่เพราะปฐมฌานมันมีองค์ห้า วิตกวิจารดับความฟุ้งซ่านดับความคอเคลียในอารมณ์ดับปิติความอิ่มเอิบใจเริ่มดับสุขความเบาสบายกายสบายใจเริ่มมา คนส่วนใหญ่เวลานั่งก็ปรารถนาตรงนี้แหละอยากจะเอาสุขเป็นอารมณ์แต่เอตคตารมณ์ในปฐมฌานน่ะความวิเศษของจิตมันยังมีอยู่ ก็ไม่ค่อยเอากัน บางทีคนที่เขาได้นั่งได้ปฐมฌานเขาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าที่มันเป็นอารมณ์เดียวเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเรียกว่าปฐมฌาน จิตความผ่องใสเกิดขึ้นแล้วนั่งแล้วเหมือนไม่เห็นใครเลยนะเหมือนนั่งอยู่คนเดียวในอวกาศนะเวิ้งว้างว่างเปล่า จิตผ่องใสขึ้นอันนี้แหละปฐมฌาน แต่ว่าได้แล้วไม่รู้ว่ามันเรียกว่าปฐมฌาน แล้วก็ได้แล้วไม่ได้ด้วยความชำนาญได้เพราะนั่งนั่งไปแล้วจิตมันนิ่งแล้วมันเกิด ต้องทำให้บ่อยทำให้เป็นวสีทำให้เป็นความชำนาญ ไอ้พูดนะมันง่ายนะทำให้เป็นวสีเนี่ยมันทำยากจริงๆนะเขาเรียกว่าพระสมาบัติ วสีห้าคือความชำนาญในการเข้าในการออกในความนึกน้อมในความกำหนดคุณโยม ถ้าพวกที่ได้พระสมาบัติเนี่ยนะบ่อยเขาเข้าฌานเนี่ยนับหนึ่งสองสามสี่ห้าเขาก็นั่งตรงนี้ได้เสียงอะไรเขาก็ไม่รู้สนใจหรอกเขาก็นั่งดิ่งไปในอารมณ์เดียวได้เลย อันนี้เรียกว่าพระสมาบัติแต่ไม่ต้องถามอาตมาไม่ได้นะพระสมาบัติไม่ได้ ต้องทำจริงจังแล้วก็ต้องใช้ความเพียรมากถึงถึงจะได้วสีห้าพระสมาบัติ พวกที่เขาแสดงฤทธิ์ทั้งหลายได้พวกเหาะเหินเดินอากาศได้ พวกยังกสิณทั้งหลายสำเร็จได้ตรงนี้เนี่ยต้องอาศัยพระสมาบัติคือความเพียรอย่างยิ่ง ยากใช่ไหมยากเสร็จแล้วได้เลยเสร็จแล้วทำกรรมฐานได้ได้ก็ว่ายากแล้วได้แล้วยังต้องให้ละอีก พอทำไม่ละก็ไปสู่ภพสู่ชาติ ทำไมถึงต้องละเพราะพระอรหันต์ตัดสังโยชน์สิบได้สังโยชน์สิบก็คือรูปราคะความยินดีในรูปฌานก็ต้องละทิ้ง อรูปราคะความยินดีในรูปฌานก็ต้องละทิ้งถ้าโยมหันไปป้ายทางซ้ายมือนะข้างวงกลมโยมจะเห็นเลยสังโยชน์สิบ สังโยชน์สิบเครื่องร้อยลัดทำให้สัตว์ติดอยู่ในสังสารวัฏกรอบสีเขียวใหญ่ๆอยู่ข้างป้ายวงกลม เนี่ยสังโยชน์สิบ สักกายทิฏฐิความเห็นว่าเป็นตัวตนพระโสดาบันละได้แล้ว ความยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราของเราตัวเราของเรา ท่านทำจนดีแล้วในญาณแปดวิปัสสนาญาณแปดทำจนดีจนเป็นชำนาญจนเป็นวสีแล้ว ญาณที่เก้าก็จะได้ก็คืออนุโลมญาณญาณพิจารณาตามเห็นอริยสัจว่ามีความทุกข์ของสรรพชีวิตเป็นอย่างไรมีความเกิดความแก่ความเจ็บความตายความพลัดพรากเป็นทุกข์อย่างยิ่ง พิจารณาเห็นเหตุของการเกิดทุกข์แล้วอายตนะภายนอกภายในเป็นเหตุทุกขานิโรธาริยสัจเจริญการละละความยึดมั่นถือมั่นในตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอารมณ์ ละบ่อยละมากละจนชำนาญ เมื่อละจนชำนาญก็เกิดสัมมาทิฏฐิคือความรู้ว่าอะไรเป็นทุกข์อะไรเป็นเหตุอะไรควรที่จะต้องละเพื่อความดับ เห็นแนวทางของการปฏิบัติเนี่ยที่ชื่อว่าสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะก็ดำริออกจากกามแต่ส่วนใหญ่ก็ตายกันตรงนี้แหละเห็นรู้ไหมอันนี้เป็นโทษรู้รู้ไหมอันนี้ควรละรู้แต่ไม่เป็นไรเพลินไปก่อนมันก็สัมมาสังกัปปะก็ไม่พัง ผู้ที่จะได้โสดาปัตติมรรคมรรคทั้งแปดต้องเกิดเป็นลำดับไปจนถึงข้อสุดท้าย ต้องต้องได้ครบทั้งแปดจะได้ข้อใดข้อหนึ่งไม่ได้ สัมมาสังกัปปะดำริออกจากการดำริออกจากความพยาบาทดำริออกจากความเบียดเบียนสามอย่าง สัมมาวาจาเว้นจากการพูดปดเว้นจากการพูดคำหยาบเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อเว้นจากการพูดเสียดแทงผู้อื่น เว้นจากวจีกรรมสี่นี้แล้ว เมื่อเว้นจากตรงนี้แล้วมันจะได้อะไรสัมมากัมมันตะประกอบความเพียรด้วยการไม่เบียดเบียนในการฆ่าสัตว์การลักทรัพย์การประพฤติผิดในกามเรียกว่ากายกรรมสามเสร็จแล้วก็เกิด ได้สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีวิตชอบด้วยการไม่เบียดเบียนในการฆ่าสัตว์การลักทรัพย์การประพฤติผิดในกามเรียกว่ากายกรรมสามเว้นจากวจีกรรมสี่นี้แล้ว เสร็จแล้วก็เกิด สัมมาวายามะความเพียรอย่างยิ่งยวดเลยเพียรอะไรเพียรละอกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดอกุศลธรรมใดเกิดขึ้นแล้วก็เพียรละกุศลธรรมใดที่ยังไม่เกิดก็ทำให้เกิดกุศลธรรมใดที่เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้เจริญยิ่งขึ้นอันนี้ชื่อว่าสัมมาวายามะ อยู่ในอันใหญ่ข้างล่างเลยโยมเห็นไหมมรรคแปดซ้ายมือโยมอันใหญ่ที่สุดเลยอันล่างนั่นคือมรรคแปดที่ควรเจริญ เสร็จแล้วเมื่อได้สัมมาวายามะก็จะได้สัมมาสติคือความระลึกไปในกายในเวทนาในจิตในธรรมเป็นผู้ไม่ประมาท เสร็จแล้วได้สัมมาสมาธิคือได้ปฐมฌานทุติตติจตุ อย่างน้อยต้องได้ปฐมฌานเมื่อมรรคทั้งแปดครบบริบูรณ์แล้ว ก็จะได้สัจจานุโลมิกญาณ โสดาปัตติมรรคก็เกิด เมื่อเห็นโทษอย่างนี้แล้วเนี่ย แน่นอนแหละถึงบอกว่าสักกายทิฏฐิพระโสดาบันตัดได้ขาดเพราะท่านเห็นหมดแล้วไม่ว่าจะคนสัตว์ เกิดแก่เจ็บตายเหมือนกัน ไอสัตว์เออตรงไหนที่เรียกว่าตัวเราของเราไอ้คนที่เราเรียกเนี่ยไอ้ตรงไหนที่ว่าความเป็นเราท่านเห็นชัดแล้วว่ามันเป็นธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้นเองถึงถึงละได้ วิจิกิจฉาความลังเลสงสัยในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ลังเลสงสัยในบุญในบาปในภพชาติไม่มีอีกแล้ว ทำไมถึงไม่มีก็ท่านทำได้แล้วเห็นเองแล้วสัมผัสมาเองแล้ว เหมือนเราเขาเหมือนเขาบอกว่าเนี่ย พริกมันเผ็ดแต่ไอเราก็ไม่เคยกินแต่มันก็สงสัยอยู่นั่นแหละมันเผ็ดจริงไหม เมื่อใดที่ทำที่กินแล้วรู้รสเองแล้วความสงสัยหายไปไหม หายจำขึ้นใจเลยรู้แล้วอ๋ออันนี้เรียกว่าพริกกินแล้วมีรสชาตินี้ เพราะมันทำได้เองแล้ว เมื่อทำได้เองแล้วความสงสัยมันก็ไม่มี เพราะนั้นท่านจึงบอกว่าพระโสดาบันตัดวิจิกิจฉาคือความลังเลสงสัยในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ได้แล้ว อันนี้เป็นเครื่องวัดอย่างหนึ่งว่าโอ้ต่อไปใครเขาพูดถึงพระพุทธเจ้าก็ยังไม่เชื่ออยู่เดียวพระพุทธเจ้ามีจริงไหมอะไรไหมพระธรรมไม่ต้องพูดถึงพระธรรมคำสั่งสอนเลยท่านบอกว่าเนี่ยอันนี้เป็นทุกข์เป็นทุกข์นะนี่ควรละนี่ควรเจริญนะ เราก็ยังลังเลสงสัยทำดีไหมนู่นนี่นั่นไหมไม่ขวนขวายไม่เอาอีกก็ยังไม่เชื่ออยู่พระสงฆ์พระสงฆ์ผู้ได้โสดาบันสกิทานาคาอรหันต์มีอยู่ในโลกเราก็ไม่เชื่อเราพระไหนๆก็ไม่เห็นจะดีสักองค์ก็ไม่มีความเลื่อมใสศรัทธา เพราะเราติดในตัวบุคคลเราไม่ได้ติดในผลของคำที่เรียกว่าพระสงฆ์โดยแท้จริง พระสงฆ์เนี่ยมีสองอย่างสมมุติสงฆ์กับอริยสงฆ์ ที่ห่มเหลืองโดยทั่วไปอย่างเงี้ยที่เราบอกผมเป็นพระเนี่ยตราบใดที่ยังไม่ได้โสดาบันก็เรียกว่าสมมุติสงฆ์ ความเป็นสงฆ์โดยความเป็นสมมุติก็แน่นอนแหละสมมุติสวดกันขึ้นมาว่าท่านชื่อนั้นชื่อนี้ สมมุติบัญญัติขึ้นมาว่าเรียกว่าภิกษุนะ จริงๆแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยเราเรียกว่าภิกขุนะไม่ใช่เรียกว่าพระสงฆ์นะพระสงฆ์เป็นคำไทยเอามาเรียกอีกทีหนึ่ง จะเรียกว่าสงฆ์จริงๆแล้วเนี่ยก็คือต้องได้โสดาบันก่อนสกิทาคามีอนาคามีก่อนเป็นพระอรหันต์ถึงจะเรียกว่าสงฆ์ตามที่พระพุทธเจ้าเรียก แต่ถ้ายังไม่ได้ท่านก็เรียกว่าภิกขุเรียกว่าภิกษุแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่บรรลุแล้วท่านก็เรียกว่าสงฆ์ทำไมถึงบอกว่าให้สงฆ์ให้สงฆ์สี่รูปเนี่ยทำไมทำบุญหรืออะไรถึงบอกทำบุญใหญ่ถึงต้องนิมนต์ภิกษุสี่รูปขึ้นไปเพราะภิกษุสี่รูปนี่แหละเป็นตัวแทนของสงฆ์ เป็นตัวแทนของพระโสดาบันนะเป็นตัวแทนของสกิทาคามีอนาคามีพระอรหันต์นะ แต่โยมชอบจำผิดอยู่เลยเลขสี่นิมนต์สี่รูปไม่ได้หรอกโอ้นี่เขาไม่ได้สวดศพ ไม่ใช่นิมนต์สี่รูปนะดีแล้วเป็นตัวแทนของสงฆ์ พระองค์บอกว่าทำบุญแก่สงฆ์ได้อานิสงส์ใหญ่ก็นี่แหละทำบุญไม่เจาะจงแก่ภิกษุรูปหนึ่งรูปใดมีสี่รูปขึ้นไปนี่แหละได้อานิสงส์ใหญ่ได้บุญใหญ่ แต่เราชอบจำอยู่เรื่อยว่าสี่รูปสวดศพไม่ดีเอาพระเข้าบ้านสี่รูปไม่ได้ มันไม่ดีเพราะไม่เอาพระเข้าบ้านเลยแต่การเห็นสมณะเป็นอะไรเป็นบุญใช่ไหมก็อยู่ในไหนอยู่ในมงคลสามสิบแปดการเห็นสมณะการเชิญสมณะเข้าบ้านการฟังธรรมของสมณะมงคลชีวิตสามสิบแปดไม่เอาพระสี่รูปเข้าบ้านไม่ได้ไปเสร็จเลยเดือดร้อนต้องไปหาเพิ่มอีก เอาสามก็ได้เขาบอกไม่เอาสี่อีกรูปหนึ่งอยู่วัดแล้วกัน เราไปยึดติดกับตรงนี้จนเกิดความเข้าใจผิดแต่ความจริงแล้วสงฆ์สี่ภิกษุสี่รูปเนี่ยเป็นตัวแทนของสงฆ์ ตัวแทนของพระโสดาบันตัวแทนของพระสกิทาคามีอนาคามีพระอรหันต์ พระโสดาบันละอะไรดีศีลปตปามาสความยึดมั่นถือมั่นศีลพจน์ที่ไม่ได้เป็นไปเพื่อพระนิพพาน เพราะท่านเข้าใจแล้วว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้จริงมีจริงพระธรรมของพระพุทธเจ้านำให้พ้นออกจากวัฏสงสารได้จริง พระสงฆ์คือพระโสดาบันมีอยู่จริง เพราะฉะนั้นแล้วแนวทางใดๆก็ตามที่ไม่ได้ประกอบไปเพื่อมรรคผลนิพพานท่านละได้แล้วคือศีลปตปามาส เพราะฉะนั้นเมื่อมันละได้แล้วมันสำเร็จได้แล้วต้องมีใครมาพยากรณ์ไหม ไม่ต้องมันรู้ได้ด้วยใจของตนเองเลย ว่าโอ้เราละได้แล้วจริงๆแนวทางที่ผิดทั้งหลายที่ไม่ใช่สัมมาอาชีวะ ไม่ใช่เครื่องประกอบคุณงามความดีในมรรคมีองค์แปดท่านก็ไม่เจริญ ท่านก็เจริญแต่มรรคแปดพอเห็นแล้วว่าเจริญทางอื่นนำมาสู่ภพชาติวัฏสงสาร มีแต่มรรคมีองค์แปดนี่แหละที่จะพาให้พ้นจากวัฏสงสารได้ แล้วอารมณ์ของพระโสดาบันไม่ใช่มีแค่นี้ พระโสดาบันเนี่ยใจท่านละเอียดท่านเป็นผู้มีเมตตาอยู่เป็นนิจ ไม่ประกอบเจตนาเป็นที่ฆ่าแห่งสัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย เห็นเห็นยุงกัดอยู่นี่เจตนาจะตบเพี้ยเนี่ยไม่มีแล้วนะพระโสดาบัน เห็นยุงกัดอยู่เนี่ยมันเขี้ยวเหลือเกินตบเพี้ยเลยเนี่ยไม่มีแล้วในพระอริยเจ้า เว้นไว้แต่ว่าเกิดความสะดุ้งเพราะว่ารู้สึกคันแล้วไปจับแล้วโดนยุงตายโดยไม่เจตนาอย่างเงี้ยอาจจะมีแต่ว่าตั้งใจตบเลยตั้งใจบี้เลยไม่มี เพราะท่านเห็นว่าสิ่งมีชีวิตทุกชีวิตมีคุณค่าเหมือนกันแต่คุณประโยชน์ต่างกัน ทุกชีวิตมีค่าเท่ากันนะเขาก็หนึ่งชีวิตเราก็หนึ่งชีวิตเหมือนกันแต่คุณประโยชน์ที่ทำในให้ทำยังมรรคผลให้เกิดหรือว่า ยังกุศลให้เกิดเนี่ยต่างกัน เหมือนกันเห็นมดน้อยมดอะไรท่านก็เขี่ยทิ้งไม่ใช่ว่าโอ้โหมันไส้แล้วเดินเหยียบเลยเหมือนอย่างที่เราเราเป็นอยู่เนี่ยโอ้โหรังมดจะไม่ฉีดเต็มที่เลยอย่างเงี้ยไม่มี เจตนาเป็นเครื่องฆ่าให้ตายยังไม่มีในพระอริยเจ้า เว้นไว้แต่ว่าท่านไม่ได้ตั้งใจโดยความเช่นเดินไปเพราะความไม่เห็น อันนี้ก็บอกไว้เพื่อเป็นข้อสังเกตเป็นข้อสังเกต